หลังจากที่ต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางและต่อเครื่องนานเกือบ 30 ชั่วโมง ในที่สุดจอมพลังทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดแรก 6 คน นำโดยน้องอาร์มธัญธรสุขเจริญ อดีตแชมป์เยาวชนเอเชียและเยาวชนโลกปี 2017 ที่ลดน้ำหนักลงมาเล่นในรุ่น 45 กิโลกรัมหญิง กับน้องออยสุรจนาคำเบ้า อดีตแชมป์เยาวชนโลกปี 2018 ที่จะลงแข่งขันในรุ่น 49 กิโลกรัมหญิง ก็เตรียมที่จะลงแข่งขันเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ 3 ปี ในศึกยกน้ำหนักชิงแชมป์โลก 2021 ระหว่างวันที่ 5-17 ธันวาคมนี้ ที่กรุงทัชเคนต์ของอุซเบกิสถาน โดยหลังจากเดินทางมาถึงและผ่านการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ซึ่งผลออกมาเป็นลบทุกคน จอมพลังไทยทั้ง 6 คน ก็ได้ลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรก ร่วมกับชาติคู่แข่งทั้งอินโดนีเซีย ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ซึ่งทางเจ้าภาพได้จัดอุปกรณ์ไว้รองรับนักกีฬาจากทุกชาติ แต่สถานที่มีความคับแคบ และการเว้นระยะห่างที่น้อยเกินไป อาจเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุได้ ซึ่งทางโค้ชออสว่าที่ร้อยตรีศักดิ์ชัยทิตาจารี หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวไทยยอมรับว่า วันแรกจะเป็นการปรับตัวของนักกีฬา ขณะที่ทางเจ้าภาพดูเหมือนจะยังไม่ค่อยพร้อม ซึ่งการที่นักกีฬาห่างหายจากการแข่งขันไปนานนับปี อาจจะส่งผลกระทบบ้างเล็กน้อย แต่ด้วยการเตรียมทีมที่ดีของสมาคม และความกระหายในชัยชนะของนักกีฬา รวมถึงการยืนยันรุ่น และตัวนักกีฬาของทุกชาติที่ลงแข่งขัน เชื่อว่าจอมพลังไทย มีลุ้นที่จะคว้าเหรียญจากจอมพลังหญิง 3 รุ่น และชาย 2 รุ่น
สำหรับการฝึกซ้อมวันนี้ก็เริ่มปรับสภาพร่างกายนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งมาถึงเมื่อ ค่อนแจ้งของวัน ที่ 5นะครับ ดูสภาพนักกีฬาตอนนี้หลายคนก็ มีความตื่นตัว แล้วก็มีความพร้อมพอสมควรสำหรับวันแรกครับผม ถ้าดูตามสถิติที่ส่งนะครับ ผู้หญิง นะเรามีสิทธิ์ลุ้นเหรียญถึง3รุ่นนะครับ จากที่เราส่งมา5คน ส่วนผู้ชาย นะครับ ถ้าไม่โชคร้ายเลยนะครับ เราอาจจะมีเหรียญ ไม่รุ่นกับ2รุ่นนะครับ ในการ แข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้นะครับครับผม
ขณะที่คุณนิมิตสุจิตรัตนวิมลผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารด้านการใช้ไฟฟ้าและกิจการเพื่อสังคม การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ในฐานะผู้จัดการทีมก็เชื่อว่า จากการที่กฟผ.ให้การสนับสนุนสมาคมและจอมพลังทีมชาติไทยมาอย่างยาวนานนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 จนสามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกมไปแล้วได้ถึง 5 เหรียญทอง รวมถึงล่าสุดได้ให้การสนับสนุนต่อเนื่องอีก 4 ปี รวมเป็นเงิน 80 ล้านบาท จะช่วยให้จอมพลังไทยทำผลงานได้ดีทุกรายการที่ลงแข่งขันอย่างแน่นอน
ในส่วนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนทางสมาคม มาโดยตลอดนะฮะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางสมาคมนะครับจะได้สร้างผลงานที่ดีในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับประชาชนทุกท่านนะฮะส่งใจมาร่วมเชียร์นะครับนักกีฬาที่ประเทศอุซเบกิสถานในครั้งนี้นะฮะ
สำหรับการแข่งขันจะเริ่มวันแรกในวันที่ 7 ธันวาคมนี้ โดยเจ้าดาธาดาสมบุญอ้วน เป็นจอมพลังไทยคนแรกที่จะลงแข่งขันในรุ่น 55 กิโลกรัมชาย เวลา 21 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย แฟนกีฬาชาวไทยคงต้องส่งกำลังใจมาให้จอมพลังไทย ทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่กลับคืนมาให้ได้ เพื่อเป้าหมายต่อไปคือเหรียญทองโอลิมปิกเกม 2024 ปารีสเกม สาเรศ ลิมกังวานมงคลสำนักข่าวอสมท รายงานจากกรุงทัชเคนต์ประเทศอุซเบกิสถาน